สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงลาวพัฒนาทุกๆท่านกันเลยนะครับและแล้วก็มาพบกันสำหรับในวันพุธแล้ววันจันทร์ขอโทษขออภัยด้วยมีเด่น5อยู่แต่ไม่ได้จับไปให้59นะครับจับไปให้56นะครับเนาะนะฮะ9 3ตัว9 5 6เนาะ นะครับน่าจะออก56เนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับถูก3ตัวแล้วกันนะถูก3ตัวแตก3ตัวเลยแล้วกันใครเข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับใครที่นะครับผ่านมาเจอคลิปนี้เพื่อเป็นการเปิดดวงนะครับเนาะพิมพ์ว่าชัยดวงเฮนะพิมพ์ว่าชัยดวงเฮก็ขอให้ได้เฮกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแนวทางของในวันนี้ก็ วันที่ ลงมือแล้ว วันที่10 เมษายนปี67วันนี้ให้ไปในที่ได้เด่น018นะครับงวดที่แล้วให้ไป035เนาะ5ก็มาอยู่แต่ไม่ได้จับไป59 3นี่ก็ไปออก6ตัวข้างหน้านะครับ0ก็ไม่มาเลยเอาตาม0อีกนะครับเนาะคันมุมมาคือ4 0แล้วเนาะอ่ะขอให้โชคดีในตัวเด่นนะครับเนาะ จับคู่นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน06 05 08 03 09 02นะครับในเด่น0นะครับ ก็ใครชอบ0ก็อ่ะซื้อติดไว้6ชุดนี้หรือใครชอบเด่น1นะฮะก็จะเป็นที่19 18 17 13 16แล้วก็10นะครับ หรือใครชอบเด่น1ก็ซื้อไว้6คู่นี้นะครับส่วนในตัวกันนะครับกันวันนี้ก็จะเป็นที่ใน83 87 89 82 81แล้วก็84นะครับ ฝ่าฝนติดตกเดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับเนาะ ที่ไหนฝนตกกันบ้างโอ้พายุเข้าแล้วพายุฤดูร้อนเนาะน่ากลัวนะครับเนาะยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้นะครับพายุโซนร้อนนะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน5 8 3นะครับ7 8 2แล้วก็0 1 8นะครับ3ตัว3ชุดก็ลองติดไว้โดยเฉพาะ5 8 3นี่เนี่ยเลขรถนะครับเนาะ ลองติดไว้แล้วกันนะครับ อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นที่7 8 3เนาะ0 1 2 5 1 6นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกหวยกันทุกคนทุกท่านแล้วกันใครที่ไม่เคยถูกหวย3ตัวเลยก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับกันในงวดของในวันนี้แล้วกันนะสำหรับใน วันพุธนะครับเนาะอ่ะยังไงคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้ายังไงก็ใครถูกหวยใครโชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะเรื่องแบบนี้นะครับใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ